สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับน้องๆนักเรียนนักศึกษาทุกท่านนะครับ แล้วก็ FC ทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง Chop Craft ครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้เรื่องMicro Python นะครับ ไปพร้อมๆกันนะครับ แล้วก็จะใช้ Micro Python ร่วมกับสวิตช์และหลอดไฟ เหมือนคราวที่แล้วเลยครับ ที่เราติด bug อยู่นะครับ ว่าเรากดรีบกดไป มันก็จะวน loop ไม่รู้จักรอบ ไม่รู้จักการทำ interlock นะครับ วันนี้เราจะสอนเรื่องการทำ interlock เพื่อให้เวลาเรากดปุ่มค้างเนี่ย มันจะได้ทำงานเป็น step step ก่อน เพราะหลักการนี้เราสามารถไปใช้ทำปุ่มเมนูปุ่มกดในทำการทำหน้าจอเมนูปุ่มกดต่างๆ ได้ด้วยนะครับ ในการทำ interlock นะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวพี่สืบและน้องเบสจะนำโค้ดโปรแกรมมาให้ดูครับ ไปดูกันเลยครับ
นี่คือโค้ดที่เราเขียนมานะครับ
นะครับ ก็จะมีการ from machine import pin นะครับ แล้วก็มีการ import time เหมือนเดิมเลยนะครับเดี๋ยวเราก็ให้น้องเบสอธิบายบรรทัดที่ 8 นะครับ
ครับ ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ ปุ่มจะอยู่ที่ pin ที่ 25 เป็น input แล้วก็ LED จะเป็น pin ที่ 26 เป็น output ครับ และจากนั้นที่บรรทัดที่ 21 นะครับ จะเป็นตัวนับหรือ counter นั่นเองครับ แต่ว่าสิ่งที่มีมาใหม่ก็คือบรรทัดที่ 12 ก็คือ last state นะครับ ซึ่งเก็บสถานะปุ่มครั้งที่แล้วไว้นะครับ
จากต้องมาดูให้ดีครับน้องๆนะครับ เวลากำหนดขานะครับ 25 26 เนี่ยน้องๆสังเกตดูเลยนะครับ สังเกตว่า pin เนี่ยกำหนดว่าสถานะมันเป็น pin in ก็คือ input เนาะ แล้วก็ 26 ก็เป็น pin out เป็น output นะครับ ต้องดูให้ดีนะ แล้วเวลาเรียกใช้งานก็เรียกใช้คำว่า button แล้วก็ LED ให้ถูกต้องนะครับ เดี๋ยวเราไปดูใน loop ของ while true กันเลยครับ
ในบรรทัดที่ 18 นะครับ จะเป็น loop while true นะครับ current state จะเท่ากับ button value ก็คือ current state จะเท่ากับสถานะของปุ่มนะครับ ซึ่งปุ่มจะเป็น 1 เมื่อไม่ได้กดนะครับ
จะเป็น 1 ไม่ได้กด เพราะว่า
เพราะว่าวงจรเราต่อแบบเป็น pull up นะครับ
จากนั้นก็บรรทัด 22 นะครับ
ในบรรทัด 22 นะครับ จะเป็นถ้า current state เท่ากับเท่ากับ 0 และ last state เท่ากับเท่ากับ 1 ก็คือถ้า current state เท่ากับ 0 แล้วก็ last state เท่ากับ 1 จะรัน if นี้
นะครับ ก็คือมีการเช็คว่ามีการกดปุ่มหรือไม่นะครับ แล้วก็มีการเช็คว่าคราวที่แล้วน่ะมีค่าเป็น 1 ใช่หรือไม่
ใช่
นะครับแล้วก็จะมีการเคาน์เตอร์บวกเท่ากับ 1
และจากนั้นก็ print counter มานะครับ
บรรทัดที่ 24 นะครับ ก็จะมีการปริ้นเนาะปริ้นจำนวนครั้งของเคาน์เตอร์นะครับ
ใช่
โอเค แล้ว for นี้ไว้ทำอะไรครับตัว for
for บรรทัด 27 นะครับ ก็คือ for in range counter นะครับ ก็คือจะ loop ในจำนวนครั้งของ counter นะครับ แต่ซึ่งใน for เนี่ยจะเป็นการกระพริบของ LED ตามจำนวนครั้งที่กดนะครับ
สมมติเรากดครั้งที่ 1 ก็กระพริบแค่รอบเดียวใช่ไหม
ใช่ครับกระพริบแค่รอบเดียวครับ
แล้วก็มันกระพริบยังไงครับเนี่ย
บรรทัดที่ 8 นะครับ จะเป็น LED on นะครับ ซึ่งจะเปิด LED แล้วก็จะเว้นระยะเวลาเป็น 0.2 วินาทีนะครับ และจากนั้น ก็จะเป็น LED off นะครับ ซึ่งจะเป็นการปิด LED แล้วก็เว้นระยะเวลา 0.2 วินาทีนะครับ
มันก็ทำงานตามรอบของ for นะครับ ก็คือ for นี่ก็กำหนดรอบด้วย counter นะครับ counter ก็แล้วแต่รอบนั้นเรากดปุ่มไปที่ครั้งที่เท่าไหร่แล้วนะครับ
ใช่ครับ
ส่วนบรรทัดที่ 34อะครับ
บรรทัดที่ 34 นะครับ จะเป็นการเช็คว่า while และปุ่มเท่ากับ 1 ใช่หรือไม่ครับ
ถ้าเท่ากับ1ก็จะมีการหน่วงเวลานะครับ จากนั้นนะครับก็บรรทัด 37 นะครับ
ครับ จากนั้นบรรทัดที่ 37 นะครับ จะเป็นการ set last state เท่ากับ current state นะครับ ก็คือการบันทึกสถานะปุ่มปัจจุบันไว้ใช้รอบถัดไปครับ
เพื่อมีการกดรอบถัดไปแล้วก็หน่วงเวลาไว้นิดนึงนะครับเดี๋ยวมาลอง test โปรแกรมกันเลยนะครับลอง test ลงโปรแกรมก่อน
ก็มากด run current script เลยนะครับ
นะครับ อันนี้ผมก็จะกด test ให้ดูนะครับ ครั้งแรกนะ ครั้งแรกผมกดค้างไว้เลย แล้วก็นี่คือปุ่มกดเนาะ อันนี้คือหลอดไฟนะครับ ครั้งแรกผมกดค้างแล้วปุ๊บ เห็นไหมกระพริบขึ้นมาทีเดียวนะครับ หลอดไฟกระพริบแค่ทีเดียวเอง กดค้างอยู่นะครับ ผมปล่อยปุ่ม มันจะไม่ค้างเหมือนไม่รวมเหมือนตอนไอ้คลิปที่แล้วแล้วนะครับเรากดครั้งที่สองปุ๊บ หลอดไฟกระพริบสองที เห็นไหมครับ ก็ทำงานของมันไปนะครับเดี๋ยวผมกระพริบ เดี๋ยวผมกดครั้งที่สามนะครับปุ๊บ กระพริบสามทีแล้วก็ทำงานไป เห็นไหมครับ โปรแกรมเราก็จะ smooth ขึ้นมากๆเลยนะครับ เห็นไหมครับว่าโปรแกรมก็สามารถทำงานได้ smooth ขึ้น แล้วก็สามารถทำงานได้ราบรื่นขึ้น ถ้าเรามีการเพิ่มตัวแปร interlock เข้าไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เพื่อนๆท่านใดมีคำถามนะครับ แล้วก็มีข้อสงสัยก็สามารถทักมาใต้แฟนเพจ Facebook add ไลน์มาคุยกัน แล้วก็สามารถใต้คอมเมนต์นะครับ กดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้พี่สืบและทีมงานด้วยนะครับสำหรับวันนี้พี่สืบและน้องเบสขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย